สวัสดีครับพี่น้องรอบค่ำ standby รอซ้อมนะครับ รอซ้อม ไลฟ์สด วันที่ 18 นี้นะครับ เราจะเข้าในที่กลุ่มปิด
อ๋อแต่ว่าตาจะบอดสีนะสีนี้
ได้เลยนะครับสวัสดีครับ
มันก็มีแบบอะไรต่อๆเยอะแยะ
นี่อย่าง
นะ มันไม่หยังบ่เห็นลูกสาวบ่คือชุดสีน้ำเงินงาม
ผู้ใด
มันน่ะ
แม่นอยุติ
แม่ละเอานายเห็นบอก นี่อย่างก็ต้องรอดิกันนั่นแหละ
มานี้จ้ะ
มานี่เหรอ มานี่ มานี่คือมานี่ดิบอยไอ้เต๋า
เออ
คือมานี่ดิบอย
มานี่
มานี่คือมานี่อ่ะ
ยังบอกอยู่ผู้เดียวกับเป็นใช่ไหม
ว่าผู้เดียวก็เป็นมาสิไหม
ยังคือไหวคักไหวเนี่ยโควิด
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
งอนเหรอเต็ง
โอ้ยแฟนบอกว่างอนขนาด
แฟนใครเหรอครับพี่
พี่มอสสวัสดีครับ
ไปเข้าห้องน้ำว่าแม่นบอก
เดี๋ยวไปเขา
ปาโมดสวัสดีค่ะ
พี่มดน่ะเขากำลังกอดกับผู้ชายอยู่ก็มากันซีนโอ๊ย
บอก
หนหวย
<laughs>
จะอีหยังดอก ไม่รู้ล่วงช่วงเลย
เจอไหมครับ
กำลังสีฟินวังหันเนี่ยโอ้ย
บริฟินสำเนาะครับเนาะพูดเขาไปพูดแล้ว
พีทมาใหม่พีท
เดี๋ยวไปตามโตมาให้
ให้เขาไปของน้ำก็แน่ มานั่งตรงมงอย่างอยู่นี่ก่อนนี่ห้างนี่ นักร้องเจนใหม่ standby ครับ มานั่งยังไงนี่ผู้สาว
กำลังจีบกันอยู่
โอ้ย
กำลังจีบกันอยู่
กำลังจีบกันอยู่ป่ะนะ
ไม่ได้ไม่ได้นะ
พี่ไอ้แบ็คเราแกไม่ชอบผู้หญิงแกไม่มองผู้หญิงแกชอบ ผู้ชาย
เอ้ย
ฟาดคือจอใหญ่แถมมันนี่ จอของใหญ่เลยเนาะ เข้าไปในกลุ่มปิดได้นะครับเตียงวันที่18นี้นะฮะ18นี้ วันจันทร์นี้นะครับมีไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้วไปเจอที่กลุ่มปิด ในเจแบม
ตื่นเต้นน่ะ
ตื่นเต้นอะไร
จำเนื้อเพลงไม่ได้
อะ จำได้อยู่แค่นี้ว่าจำได้อยู่หน่อยหนึ่ง
จำท่าเต้นก็บ่ได้
จำได้อยู่เพราะว่าไปอยู่ของกูกับเราจะฮักคอไอเทงฮักคอ
โอ้ยรีว่ะ
เออ
ลองจักเพลง
คืนหนึ่งร้องอยู่ประมาณ 3-4 รอบนี่แหละ
อีหลีว่ะ
ลองคาราโอเกะไหม
เขาไปจังใดนี่
ไปเป็นผีหน่อย
ไปเองก็ไปหาเองหาร้านเอง
ไปเอง มีแม่แนะนำไป
คือดีแท้ ให้ไปนำแหน่เด้อปีหน้า สิไป
ไปอีแท้เนี่ยเถอะ
ร้องเพลง สิไปร้องเพลงบักแตงโมให้คนฮ่องกงฟัง
ไปเห็นมันแท้ๆเนี่ย
เอ้า สิไปหาเงินจักหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
บ่ ได้แท้
อู้
ได้หลายก็นั่นผุน
อีหลีวะ
แต่ว่าต้องกินเบียร์เก่งนี่
โอ้ยกินบ่เป็นที่วันนี้
กินเพราะเป็นกับบ่ได้เงินเขาแล้ว
ปวดหัวกินเบียร์นั่นน่ะ
งานกินเบียร์เหรองานอยู่ฮ่องกง
กินเบียร์บ่ได้ปวดหัว
พี่ปออยากกินปิ้ง
อ๋อเอาเงินมา เอาเงินมาอยากกินน่ะนะ หัวหน้าครับเตงมาแล้วเพียง หัวหน้าผู้นำทีมงาน
เอาเมื่อกี้เห็นรีบไปยังกอดจุงหัน
โอ้
อ่ะบอยเดี๋ยว
บ่ได้
ไม่
บ่ได้พอโดนพระเอก
บอเดี๋ยวพี่เปาผมถามหน่อย
พระเอกมาซิบดล
มา
ตั้งแต่ไปทำฟันมาเนี่ยยิ้มทั้งวันเลยคุยกับผมก็ยังยิ้มเอา
อย่ามาเบาเจ้าของคือกันนั่นล่ะ
สรุปใคร
ฮะ
สรุปใคร
เจ้าของคือกันนั่นล่ะแอปเบลไปดัดคงดัดแขว ตั้งกลับมาจากฮ่องกงเอาตรงตั้งแต่ว่าฮ่องกงผมก็เจอ
เนี่ย เออ ออกทั้งรถดัดทั้งฟันแล้วก็ไปทำอะไรด้วยนะหน้า
เออ ดัดนิสัยด้วย
ไปฉีดอะไรด้วยนะ
ไม่ได้ทำอะไรกับหน้าเลย
เหลือเล็กเหลือจะแกะจมูกก็เดี๋ยวที่นี้
เดี๋ยวจะแก้ยังก่อนนะ
แกะจมูก
ไปแก้ที่หลักก็ไปตัดปีกคือเขา
เนี่ยก็แต่ปีกยังก็ไม่ได้บินได้
เออ
จะว่าเขาบินได้เตี๋ย
ถ้าหนูไปเฮ็ดหนูจะสวยบ่
ฮะ
ถ้าศัลยกรรมนะว่าสวยอยู่แล้ว
สวย
บ่ได้ดูตอนแล้วเลยนะ
นี่อย่าง หมากินหมากับเมาเด้อเมา
เมื่อพี่ปอเพิ่นอ้างว่าเพิ่นผอมลง
จะเอาส่วนไหนผอมเอาส่วนไหนผอมก่อน
แม่มันกับกินอะไรกระทะที่มันขอบหน้าที่มันเป็นได้ยังไง
ไอ้มอสเป็นไข้
กระต่ายก็ได้
ไหวไหม
ซื้อชุดกระต่ายมาก็บอกนางเอกว่ามองไงก็ได้ให้มันเป็นกระรอกเออ
ไหว
มาหาหางมาใส่มันจะยาวกว่านั้น
ใส่จุดแล้วก็
สิมาหากระหอกดอนสิใส่เครื่องต้มมันกับก็สงสารว่ามันต้องไป
กระหอกดอนต้องใส่กางเกงในตัวเดียว
อย่าเฮ็ดคืออันเขาแฮเทียน
ไม่มึงก็ต้องไปดีไซน์ชุดสิ ทำเองอะ
ครูบิ๊กกี้บอกว่าน่าจะ มี
แม่ต้องมีชุดกระหอก
ใช่ใช่ใช่
เอามาตัด
เนี่ย
บอยมันไปดัดอันเป็นตัดผมเนี่ยมันแบบว่าทรงแน่
เอานั่นเนี่ยนั่น
มันผิดคอนเซปต์
เอานั่น
เขาเซ็นอหย่าง
สกปรก
พิธีกรตีนี่ ลำเพลินโชว์ตีพิธีกรอหย่าง
พิธีกรพิธีเอ้ยกับช่าง กะสร้างบ่ได้อยู่วงเฮาเนาะอยู่คนละวง อยู่คนละองค์กรแล้วบ่เกี่ยวกับเฮา
เอาก็องค์กรด้วยกันตัวแค่
โอ้อยู่คนละวงบ่แม่น
บอก
บ่แม่นว่า
ใจอยู่คนละองค์กรทำไม สาวน้อยเพชรบ้านแพงองค์กรสาวน้อยองค์กร สาวน้อย
ถ้าสิเล่นใหญ่ก็เล่นให้มันต่อเนื่องแน่
และเพิร์ดอันนี้และคอร์ด
เออ
สำนักเดียวกัน
ถ้างั้นมึงอยู่คนละค่ายกับกูแล้วกูอยู่ค่ายอั่งเปาปิ้งจีน
ฮะ อั่งเปาปิ้งจินอยู่มาได้
ไปอย่าง
เจ๊งจะมือแรก เจ๊ง
แจกว่ะแจกอย่างเดียว
ตัวผู้ค้อนไว้ขี่เราไปซื้อปิ้งจีนบอกของกันน้ำเขาแค่ว่าเบียร์เขาลักหนึ่ง
กี่ก็จะเป็นเว่าขากเนาะ
นี่หลี
แต่ดารา มีแต่ดารางงมากวงนี้มีแต่ดาราวงนี้มีแต่ดารา
เออ ดาราเต็มเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวเตะดีๆเดี๋ยวเตะถือแขวเนี่ยนะ ท่ายังไง กดท่ายังกดท่ายังเนี่ย
ยืมกุญแจรถหน่อย
เอาอะไร
เอาของในรถของในรถไม่ได้ไปไหน
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไป